สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้นะครับจะพามาดูนะครับมาเบิงนะครับ อ่าสายพันธุ์มันนะครับเป็นพันธุ์อีเหลียงนะครับอีเหลียงน้อยนะครับผม เนี่ยครับ ใบจะหนานะครับผมใบจะทีนะครับใบพื้นทีนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วประมาณเดือนครึ่งนะครับพี่น้องเนี่ยครับคือผลงานเดือนครึ่งนะยังไม่ถึงสองเดือนนะครับผมตัวนี้ปลูกหลากมู นะครับปลูกหลากมู ไถปลูกใหม่นะครับไถปลูกใหม่ปลูกรอบแรกมันบ่เกิดนะครับไถใหม่แต่ว่ารอบนี้ก็ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่ามักมองนี้นะครับมักสายพันธุ์นี้เพราะหยังเพราะว่านะครับเพราะว่า สายพันธุ์นี้นี่ มันคุมหญ้าได้เร็วครับพี่น้อง เนี่ย การคุมหญ้าเนี่ยจะบ่ค่อยมีปัญหาปานใดนะครับ เป็นหยังจังวางสั้นตีใบเพิ่นหนาครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งพี่น้องนี่ เลี้ยวลงไปเนี่ยบ่ทะลุเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเพิ่นได้ขึ้นแล้วนะครับพี่น้องถ้าเพิ่นได้ขึ้นแล้วนี่ ว่าง่ายๆว่าใบมันจะหนานะครับแล้วก็คุ้มร่องได้เร็วนะครับ เนี่ยอยู่ในระดับเอวครับพี่น้องแต่ว่าใบเพิ่นตากออกนะครับ เนี่ย ใบหนาใบดกนะครับแล้วก็ตาทีพร้อมนะครับผม ตาทีพร้อมเดียนกลัวๆเนี่ยสามารถนะครับสามารถคุมหญ้าในร่องมันได้นะครับเห็นบ่พี่น้องเนี่ยอยู่ในระดับเอวผมเนี่ยนะครับสูงระดับเอวนะครับบ่ได้สูงแห้งนะครับแต่ว่าใบเพิ่นเนี่ยเนี่ย คือสายพันธุ์นี้นี่ มันดีอย่างหนึ่งกับว่าง่ายๆว่า รู้สึกว่า อ่า ใบเพิ่นเนี่ยจะคุ้มร่องได้เร็วนะครับ เนี่ยครับพี่น้องคุ้มร่องได้เร็วมองบ่เห็นเลยนะครับเนี่ยลักษณะคือบอกง่ายๆว่ามันในเดือนครึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับการกำจัดหญ้านะครับเขาฉีดคุ้มรอบแรกเทียเดียวเลยหลังปลูกนะครับหลังจากนั้นไม่ได้เอานะครับผมเนี่ยครับ ปลูกระยะเท่าใดเพิ่นว่านะครับระยะห่างของร่องเนี่ยประมาณเท่าใด ประมาณเมตรยี่สิบคือกันครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นนี่ อ่าใบเพิ่นเนี่ยรู้สึกว่าเพิ่นจิ อ่ากว้างแล้วก็ตากออกนะครับมันหนามันหนาแบบมันใหญ่หนาทึบแดดแสงแดดเฮานี่ส่องบ่ลงไปบ่ได้นะครับตามร่องมันเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยครับมันจะปกคลุมด้วยลักษณะนี้เลยนะครับผม แต่ว่าสูงอยู่ในระดับเอวนะครับยังบ่ทันได้ อ่าจะอยู่ประมาณบ่น่าจะเกินหกสิบเซนนะครับความสูงเนี่ยครับ เนี่ย ลงไปนี่แต่ว่าก้านใบพื้นที่นะครับก้านใบพื้นที่ อ่า ก้านใบที่ออกมาเนี่ยพื้นที่แล้วก็ ยาวนะครับ ก้านใบนี่ยาวแล้วก็ปกคลุมร่องได้ดีนะครับ สายพันธุ์นี้นี่ ให้ผลผลิตก็ดีพร้อม และก็ เฮาดูแลรักษาก็ ง่ายนะครับผม จะว่าเอามาปลูกนะครับจังว่าเอามาปลูกนี่บ่ผิดหวังนะครับสามารถคุ้มหญ้าในร่องมันเนี่ยได้ตั้งแต่เดือนครึ่งนะครับบ่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับฉีดครั้งเดียวนะครับฉีดครั้งเดียว เนี่ยครับคือสายพันธุ์ อ่าอีเหลียงนะครับสายพันธุ์อีเหลียง เนี่ยครับเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย บ่ทันได้สูงเด้อยู่ในระดับเอวนะครับอยู่ในระดับเอวแต่ว่าแปลงนี้ เกิดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขนาดปลูกซ่อมแล้วเพราะว่าปลูกหลานะครับ แล้วก็ทอนมันก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับยอมรับเลยว่าทอนมันบ่ค่อยดีปานใดเก็บไว้โดนนะครับผมเกินหนึ่งเดือน นะครับ เพราะว่าเขาหาหาหามาปลูกบ่ได้นะครับต้อง แบ่งซื้อน้ำเพิ่นขอขอซื้อน้ำเพิ่นนะครับ ตามจำนวนเงินที่เจ้าของพอหาได้นะครับผม บอกง่ายๆนะครับแปลงนี้ปลูกไม้นะครับปลูกไม้ซีไรนะครับเนี่ย นะครับแต่ว่า มันดีนะมันดีตรงที่ว่า เฮาล่องพื้นแล้วนะครับหลังจากล่องพื้นไปแล้วแล้วก็ฉีดยา ซูมิโซยานะครับคุ้มนะครับ หลังปลูกนะครับฉีดเที่ยเดียว นะครับ อายุได้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ มันเฮาเนี่ย สามารถ คุ้มร่อง มันโดยที่บ่เฮ็ดให้หญ้าเกิดเกิดอยู่ครับแต่ว่ามันบางนะครับมันบางเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ย เพิ่นคุ้มเพิ่นคุ้มร่องนะครับหญ้าบ่เกิดนะครับเนี่ยครับคืออ่าคือผมเว้าหลักการบำรุงนะครับการบำรุงมันให้ดีนะครับดูฉีดขยันฉีดแน่นะครับหลังจากปลูกไปแล้วสิบห้ามื้อเขาสามารถฉีดได้เด้อนะครับปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าอย่าไปผสมหลายเด้ใบมันใหม่นะครับผสมตามอัตราส่วนที่ผมแนะนำนะครับน้ำสิบหกลิตรหรือยี่สิบลิตรนี่ อ่าก็เติมใส่ประมาณจัก สองสาม ช้อนแกงใหญ่เกินนี่บางคนว่าห้าหกผมใส่ห้าช้อนแกงหกช้อนแกงใบมันจะใหม่เด้มันยังน้อยอยู่แต่ว่าเฮาบำรุงนี่ตั้งแต่น้อยนี่เฮาต้องให้กินอ่อนๆก่อนนะครับคือกันกับอ่า หัดให้เด็กน้อยกินข้าวแหละครับใจกินหลายนะครับกินพอประมาณคอยกินดูๆเอานะครับฉีดไปแล้วนะครับหลังจากปลูกสิบห้าวันฉีดนะครับ ประมาณ สองสาม ช้อนแกงไม่ให้เกินนี้นะครับผมถ้าน้ำสิบหกลิตรถังสิบหกลิตรเท่ากับใส่จักสองช้อนแกงพูนๆนะครับถ้าเป็นถังยี่สิบลิตรนะครับ ก็ใส่จักสามช้อนแกงพูนๆนะครับผมบอกง่ายๆสวดๆนั่นแหละนะครับผมอ่ะเขาสามารถนำมาฉีดพ่นได้เลยอย่าให้ใส่เกินนี้นะครับหลังจากที่มันอายุได้ เกินเดือนครึ่งเขาจังใส่บาทนี่ สามช้อนแกงสี่ช้อนแกงก็จังใส่ให้ใบเพิ่นหนาให้ใบเพิ่นใหญ่ให้ใบอ่าให้เพิ่นตั้งโตได้แล้วฉีดนะครับฉีดได้เลยนะครับผมอ่าปุ๋ยเกรดยี่ห้าห้าห้านะครับถุงหนึ่งอ่าครึ่งกิโลกับประมาณอ่าสามสิบห้าบาทหรือว่าสามสิบบาทนะครับบ่เกินนี้นะครับ อ่า เราสามารถซื้อมาฉีดได้นะครับฉีดทุกสิบห้าวันก็ได้แล้วแต่พี่น้องสะดวก อย่างหน่อยๆเดือนหนึงจงฉีดจักเทียหนึ่งนะครับสักหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับผมบำรุงนะครับฉีดบำรุงมันสีงามลักษณะนี้แหละครับพี่น้องเฮ็ดอ้วรั่วอยู่เห็นบ่พี่น้องยังบ่ทันได้สูงเด้นะครับเดือนครึ่งเนี่ยนะครับประมาณหกสิบเซน ห้าสิบ หกสิบเซนนะครับประมาณนี้ครับ แต่ว่าใบเพิ่นนี่ ออกคุ้มร่องเบิดนะครับสายพันธุ์นี้นะครับอ่า เป็นสายพันธุ์ที่ ปลูกแล้วบ่ผิดหวังนะครับถ้าเฮาฉีดยา คุมหญ้าหลังปลูกนะครับ ฉีดยาคุมหญ้าหลังปลูกจะบ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้าเลยนะครับผม บ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้าเพราะว่ามันจะคุ้มร่องมันโดยอัตโนมัติภายในเดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับจะบ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้า นะครับ เพิ่นงามนะครับ งามอีหลีถ้าขึ้นมาใหม่ถ้าปลูกใส่กับพันแปดหนึ่งพันแปดหนึ่งก็งามแต่ว่าใบเพิ่นบางนะครับใบเพิ่นบางแต่ตัวนี้ใบหนานะครับตาทีใบหนานะครับพี่น้องมันเลยเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับ อ่า น้ำรองมันเฮานี่หญ้าเกิดบ่ได้นะครับแดดส่องบ่ถึงหญ้าเกิดบ่ได้นะครับอ่า นี่ก็คือ การอ่าคุ้มหญ้าในร่องมันที่ดีที่สุดคือบำรุงมันให้ให้ ใหญ่เร็วนะครับให้ใหญ่เร็ว พืชเฮาใบมันนี่เฮานี่จะปกคลุมร่องโดยที่เฮาบ่ได้มีปัญหาเลี้ยงหญ้านะครับเฮ็ดคือวิธีผมเว้าเด้อการบำรุงมันให้ ดีดูชูอ่าดูฉีดฮอร์โมนดูขยันฉีดนะครับอ่า เฮ็ดให้มันใหญ่ไวคุ้มร่องได้เร็วไม่มีปัญหาเรื่องหญ้าในร่องมันครับ นำไปใส่เด้อพี่น้องเด้อจะบ่มีปัญหาเลยจะบ่ค่อยได้ฉีดนะครับผมจะบ่ได้ฉีดเลยล่ะนะครับผมหลังจากที่เฮาฉีดคุ้มร่องอาฉีดอ่าหลังปลูกไปแล้ว หลังจากนั้นก็คือบ่ได้ฉีดถ้าผู้ใดปลูกสายพันธุ์ อีเหลียงหน่อยเด้อพันธุ์อีเหลียงนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ